หลายๆคน มีเป้าหมายในชีวิต แต่บางคน อาจจะคิดว่า เป้าหมายของตัวเองคืออะไร อาจจะได้แค่คิด แต่จริงๆแล้ว หากเราได้แค่คิดถึงเรื่องเป้าหมายของตัวเอง มันดูกว้างและคลุมเครืออยู่ ยกตัวอย่างเช่น บางที คุณอยากมีความสุข คุณอยากประสบความสำเร็จ คุณอยากมีรายได้ และความหมายของคุณมันคืออะไร สำหรับคนบางคนอาจจะหมายถึงการได้เงินเยอะๆ บางคนอาจจะหมายถึงการได้อยู่กับครอบครัว บางคนอาจจะหมายถึงการมีสุขภาพที่แข็งแรงและมีความมั่นใจ การกำหนดขอบเขตเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยให้เรามองภาพ และกำหนด สิ่งที่ตัวเองต้องการ มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น คือการประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ ว่าตัวเองจะฝึกและทำให้มันจบ ถามตัวเองดูว่าเป้าหมายของตัวเองนั้น ได้รับอิทธิพลมาจากคนรอบข้างหรือเปล่า หรือ เป็นความคาดหวังจากพ่อแม่หรือคนสำคัญของคุณหรือเปล่า หรือถูกกดดันบางสิ่งบางอย่างจากสังคมหรือจากเพื่อนๆหรือเปล่า เป้าหมายที่คุณตั้งขึ้น ควรจะเป็น บางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง ไม่ใช่ทำเพื่อคนอื่น หรือไม่ใช่ทำเพื่อพยายามที่จะบรรลุเป้าหมาย เพื่อลบคำสบประมาทของใครบางคนหรือเปล่า เมื่อเหตุผลของแต่ละคนแตกต่างกันออกไป คุณก็ต้องถามตัวเอง ว่าเป้าหมายของคุณมันเหมาะกับตัวคุณจริงๆ หรือมันเหมาะกับคนอื่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากคุณอยากเป็นครูสอน สิ่งที่ตัวเองมี หรือสิ่งที่ตัวเองรัก คุณถามตัวเองก่อนว่าคุณชอบหรือเปล่า คุณชอบที่จะสอน หรือจะแบ่งปัน ผู้คนหรือเปล่า หรือคุณทำเพราะว่า เพื่อคนอื่น ที่อยากให้คุณเป็น หรือเพราะตัวคุณเองที่อยากเป็น ถ้าหากคุณสร้างจินตนาการถึงความเป็นไปได้ว่า คุณอยากเป็น ครู ที่จะส่งต่อหรือสื่อสารให้ผู้คนได้รับรู้หรือมีความรู้ คุณใช้เวลาอยู่กับตัวเอง จินตนาการว่า คุณอยากเป็นหรือเปล่า และคุณคิดว่าคุณจะ รักในการทำหรือเปล่า คุณลองเขียนใส่กระดาษแบบง่ายๆเลย โดยที่คุณไม่ต้องกังวลว่าเป้าหมายนั้นจะชัดเจนหรือ มันจะเกิดขึ้นหรือไม่ ให้คุณลองเขียนลงบนกระดาษนะคะ ว่าเป้าหมายของคุณมีอะไรบ้าง เขียนใส่กระดาษไปเลยค่ะว่าเป้าหมายของคุณที่คุณอยากจะทำ ออกมาให้ได้มากที่สุด นะคะ เมื่อคุณค้นพบหรือ สิ่งที่คุณเขียนลงบนกระดาษ คุณสามารถที่จะทำได้ เมื่อคุณทำได้แล้ว ประสบความสำเร็จแล้วในแต่ละเรื่อง คุณก็ขีด ออกไปค่ะว่าคุณทำสำเร็จแล้ว แล้วก็คุณก็หาสิ่งใหม่มาเขียนอีกค่ะว่า สิ่งที่คุณอยากประสบความสำเร็จ ให้คุณเขียนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ว่าคุณต้องการ มีเป้าหมายอะไร ต้องการอะไรในชีวิต และสิ่งที่คุณเคยเขียนมาทั้งหมด ถ้าคุณทำได้แล้วคุณก็ติ๊ก ขีดออกไปค่ะว่าคุณทำได้แล้ว และทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ คุณจะ สามารถรู้เลยค่ะว่าเป้าหมายของคุณ คืออะไร สิ่งที่คุณรักคืออะไร เป็นวิธีที่ง่ายมากๆค่ะ ที่คุณ จะบรรลุเป้าหมายของคุณในแต่ละอย่าง เพียงแค่คุณ เขียนลงมาใส่กระดาษแค่นั้นเองค่ะ และการจัดลำดับเป้าหมายต่างๆ ก็เรียงลำดับตาม ความสำคัญของคุณเลย มองไปที่เป้าหมายต่างๆของตัวเอง และตัดสินใจ ว่าเป้าหมาย สิ่งไหนที่สำคัญที่สุด ที่จำเป็นสำหรับคุณมากที่สุด ลองคิดเป้าหมายแต่ละอันลงไป ลงบนกระดาษนะคะ แล้วก็ใช้เวลา อยู่กับตรงนั้น แต่สิ่งสำคัญนะคะ ที่จะทำให้คุณ ประสบความสำเร็จ หรือไปถึงเป้าหมายของคุณนั้น นะคะ ก็คือ การลงมือทำค่ะ หากคุณเขียนแค่ ลงในกระดาษ แต่คุณไม่ลงมือทำ ก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นการที่จะบรรลุเป้าหมายเหล่านั้นนะคะ จะต้องมีการลงมือทำไปด้วย แล้วก็สิ่งที่คุณทำ มันสอดคล้องกับ เป้าหมายของคุณหรือเปล่า สิ่งที่คุณจะได้นะคะ นอกจากยังจะช่วยให้คุณเห็นภาพของการ บรรลุเป้าหมายของคุณแล้วนะคะ ประโยชน์ที่คุณจะได้รับ ก็จะเกิดขึ้นกับคุณ เช่นเดียวกันนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการกำหนดระยะเวลาที่แน่นอน สำหรับเป้าหมายของคุณด้วยนะคะ ว่าการตั้งเป้าหมายของคุณแต่ละเรื่องแต่ละอย่าง จะใช้เวลาเท่าไหร่ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ฉันจะออมเงิน 10,000 บาทใน 1 เดือน ก็ระบุวัน เวลาลงไปให้ชัดเจนนะคะ และหลังจากนั้นคุณก็ลงมือทำตามที่คุณตั้งเป้าไว้ ภายในระยะเวลา 1 เดือน เมื่อคุณทำแบบนี้นะคะ เมื่อคุณบรรลุเป้าหมายเสร็จ คุณก็ ขีดออกไปค่ะว่าคุณทำสำเร็จแล้ว แล้วก็ เริ่มตั้งเป้าหมาย สิ่งใหม่ ลงไปก็เขียนลงไปอีกเหมือนเดิมค่ะ และเมื่อคุณทำสิ่งไหนสำเร็จบรรลุตามเป้าหมายเสร็จแล้ว คุณก็ขีดออกไปค่ะว่าคุณได้ทำสำเร็จแล้ว และสิ่งนั้นที่คุณทำนะคะ เมื่อคุณทำบ่อยๆ ทำซ้ำๆ มันก็จะเป็นนิสัยนะคะ และก็จะเป็นสิ่งที่ง่าย ต่อไปคุณก็จะทำแบบ นี้ไปเรื่อยๆ โดยเป็นนิสัยอัตโนมัติของคุณเองนะคะ